แล้วไอ้สองคนนั้นไอ้จ้าที่พูดไหนนะ
แต่รีบมาเร็ว
อยู่เนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยแหละ
เอาเลย ไม่เอาเอาไปเลย
จะได้รีบไปดอม
ไปดิไปได้เลยจิมเก็บก็ได้
ไม่เอาไปเลย
ไม่รู้จะเก็บอะไร
เก็บเก็บเก็บ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เออ
ที่ตายปะ
ตายพี่
ใครตรงไหน
ตายตรงป้อมที่จิ๊บชอบอยู่อะมุมที่ยิงได้ก็ฝั่งพยาบาลนั่นแหละ
ผมอยู่หลังกระดาษนะ
ไม่ได้ไปแล้ว
ใช่
นอนกันเลย
วิ่งลงห้องปืน มันอยู่หลังกระดาษใช่ไหม
เออผมอยู่หลังกระดาษแล้วรถเหลืองเวิร์กเหมือนมีเสียงอะ
เวิร์งนะเวิร์งยิงจิ๊บได้ปะวะ
เนี่ย
ชื่ออะไรชื่ออะไรยิงจิ๊บ
ไม่ได้
เวิร์ก ยิงได้นะ
ได้แต่มุมแคบมากอะ
แต่มันเป็นเสียงปืนข้างในตึกอะดิ
M61
เสียแล้ว
อยู่พยาบาล
เดี๋ยวผมเนี่ยไปเวิร์กว่าไป scav บอกมันคึกคักคึกคักอยู่ อ๋อ scav scav
ที่หก ก็เคยเป็นตัวกัน
โอเคพยาบาลพยาบาลกระจกกลาง กระจกกลางเลย
ตกกลางอ่ะ
มันนั่งอยู่ มันอยู่หลังเสา
โอ้ยอยู่บันไดมืดนะ
เสาใหญ่
คุยยาว
ทำไมมันแปลกๆวะไอ้เหี้ยเนี่ย พอกูเห็นปุ๊บมันนั่งเลย
<laughs> อีกแล้วเหรอ
เนี่ยเสาเนี้ยหลังเสาเนี้ย
ไอ้แคปเดินไปหามัน
หน้าต่าง หน้าต่างจากซ้ายนะนับหน้าต่างซ้ายสุดหนึ่ง สอง เสาระหว่างสองกับสามอ่ะ
มันวิ่งมากระดาษตัวหนึ่งพี่
กระดาษเหรอ
เออหน้ากระดาษ
ไปยิงมันไม่รู้ตายเปล่า
โอเคเดี๋ ยวพี่วิ่งลงหลุม
มันวิ่งไปเส้นทางผู้ชาย
ยิงที่ไหนเนี่ย
มันวิ่งไปเส้นทางผู้ชายแล้วไปทางหนึ่งแล้ว
ยังไม่ตายว่ะ
ผมว่าจะเข้าเวิร์ก
พี่อยู่คอนเทนเนอร์พี่อยู่คอนเทนเนอร์สองชั้นแล้ว จ่ายนั่นแหละ
โอเค
เหมือนมันใส่หมวกขาวๆอ่ะใช่ไหม
เสาใหญ่อ่ะ
เออมันไว้ที่มันนั่งอยู่ตรง บันได มันน่าจะยังไม่ได้ออกนะพี่ เดี๋ยวเอาจิ๊บไปทิ้งกัน
โอ้ยพี่จะทิ้งจิ๊บเหรอใจร้าย
ผมเข้ากระดาษมานะ
มันเอาได้
ว่ะ
อะไรนะจ่า
ฮะ
ผมเข้ากระดาษมาแล้ว
เอาจิ๊บไปลอยอังคารก่อน
โอ้โหโดนทิ้งอีกแล้วเสียใจ
มีเสียงอยู่แถวแท้งนอน
ตายมันตาย นั่งที่เดิมเลย
แท้งนอนแท้งนอนแท้งนอนโอ
แทงนอนเหรอโอเคแป๊บขึ้นกล่อง
ตลาดเคลียร์
แถวแถวใกล้ๆหลุมอะรั้วฟ้าตรงหลุมอะ จะลองเนตดูนะว่าเป็น scav เปล่า แคปแคป
จิ๊บไม่มีเข่าเนาะ
ไม่มี
อุ้ยเลือดแตก
อ้าวกูทิ้งกระเป๋าไปไหนวะ
อยู่ตรงข้างคอนเทนเนอร์
มาถึงกระเป๋าพี่อะ
ใช่มันไม่ได้ มันนั่งแถวนี้
ไหนวะ
<laughs> ย้อนดูคลิปก่อน
เออ
อย่าไปกาลาดนะมีใครอยู่กาลาดปะ
ผมอยู่หน้ากระดาษพี่ มีเสียงวิ่งอยู่พุ่มเทพ
กรุงเทพเหรอ
ไป
พี่เบย์อยู่ไหนพี่
ดูแตกศพพี่
คอนเทนเนอร์สองชั้น
จะวิ่งดูแตกศพอะไม่รู้ว่าแคปหรือคน
จิบเรียบร้อย
อ้าว ก็ทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย จิบ
เออจิ๊บก็ว่าพี่ทิ้งไว้แถวเนี้ยแหละ
เนี่ยทิ้งตรงเนี้ย ไอ้เหี้ย
เออ
ของบอสเก็บหมดยังไม่เก็บใช่ไหม
ไม่ได้เก็บเลยพี่
ไปเก็บก่อน
ไม่เอาแม่งละ
เฮ้ยโอเก็บไปตัวเดียววะตัวสองตัวจำไม่ได้ เก็บลูกน้องแต่บอสไม่ได้เก็บ
ดอม ดอมไปไม่ทันแล้วมั้ง
ไม่ต้องไปแล้วพี่
ไม่ทัน
มันได้สลิกผมมันน่าจะ ปูดออกไปแล้ว
เดี๋ยวเข้าพยาบาล
สลิกไม่ได้ทำงานเลย
เฮ้ยเผื่อมีเลเซอร์ส่องมาเห่าไอ้สัตว์ ใครวิ่งวะเนี่ย
ผมวิ่งตามพี่ออกมาผมวิ่งตามมา
กูลงเลยเมื่อกี้เลเซอร์แดงๆส่องขึ้นมาไอ้จ้าเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะผมเออใช่ของผมเนี่ยเหมือนไฟมีเลเซอร์
จ่าเปิดตัว
ใช่ห้องยาเล็กเคลียร์
พี่เดิน พี่เดินเคลียร์ข้างล่าง
โอเค <laughs>
ไอ้เหี้ยเขานั่งอยู่ที่เดิมเลย
ขอจิ้มเลย
อยู่61เนี่ย
มันไปยิงกับคนมาเนี่ย ก็ไม่ใช่มันจะเอามาส่องปืน มันส่องไปเรือ
ไอสัตว์
ให้ผมซัดเลยวะเนี่ยผมซัดได้เลยนะ
ไอ้จ่าตั้งแต่จิ๊บมาพูดมากว่ะ
สองตัว ตัว
เออ
<laughs>
พูดมาที่หาย
เออตอนเล่นจิ๊บไม่อยู่ดิเงียบปิ๊บ
อื้อหัวลงก่อนน่ากลัว ตายไหมตายใช่ไหม
ผมซัดไปแล้วไม่ตายไม่ตาย มันรวมพุ่มศพแล้วเฮ้ยพุ่มป้ายแล้วสองตัว
พุ่มอะไรนะ
พุ่มป้าย
ไป
<laughs> อ๋อพุ่มป้ายโอเคโอเค
สี่ตัว
เติ้ลอยู่ไหนเติ้ล
ตายหนึ่ง
รูแตก
เติ้ล
ตายหนึ่งนะ
แตกแสลนผมอยู่
เติ้ลมาอยู่
อ๋อฮะ
รูแตกแสลน ผมอยู่รูแตกแสลนไงพี่
เติ้ลมาอยู่สามเหลี่ยมได้ไหม
ได้
โออยู่สามเหลี่ยม
โยอยู่สามเหลี่ยม
อ๋อโออยู่สามเหลี่ยมโอเค
อืม
จบจบ
หัวสะพานตัวหนึ่งพุ่มป้าย
ว้ายมันเน็ตมา
มีคนวิ่งอยู่นอก
ใช่มันนะสิ
โอ้
อืมอยากคืนตู้สองชั้นชิบหายเลย
กูอยากไปเนินดอมสามว่ะ
ไปดิปะ
มันเข้าแล้วเข้าแล้วหนึ่งตัว
เข้าแล้วเข้าไหนวะ
ตายหนึ่ง
เออ
ผมต้องกลับก่อน
ตายหนึ่ง
กลับเลยกลับเลย
ผมกลับก่อนผมคิดว่า
ตายตายตวงตายตวง
สามละ
เหลืออีกตัวหนึ่ง
ผมอยู่เส้นทางลูกผู้ชาย
อีกตัวอยู่ไหน
หมดแล้ว
อ้าวก็จ่าบอก
เอาบอกสี่
หมดแล้วเหรอ
มีสี่
ตัว
ก็ผมยิงตายไปสองพี่เบย์ตายไปหนึ่งพี่โอยิงตายไปหนึ่ง
อ๋อหมดแล้ว
แล้ว
มีเสียงรถยางนอก เดินไปแคปมั้ง
ไปไปดูศพมันไป
กูอยู่เวิร์กนะ
อ๋อ
ความใหม่
55
ออกมา
เฮ้ย ถ้าเราขึ้นบิ๊กเลสอ๋อไม่มีกุญแจไข ส่องน่าจะส่องได้เนาะ
ขึ้นเสาสัญญาณนู่น
อ่ะเสาไฟเนี่ย
ไปเสาสัญญาณเลย
เอออยากขึ้นใช่ไหม
<laughs> ก็มันมีบันไดนี่
เออ
<laughs> โอ้พี่ขึ้นไปโลกชิบหายเลยนะ
ถ้าขึ้นได้แบ่งขึ้น
ใช่คือไปนอนหมอบอยู่ตรงนั้นอ่ะ
<laughs>
มีไหมนะ
ใครมา
ใครมา
ไหนวะ
ไอ้วะ
ผู้ไหน
จัดเลย
นี่ไงพูดปุ๊บมาปั๊บเลยพี่เบย์ หายากจริง <laughs> คนนี้
ใคร
ใช่
แบงกี้อะ
คนที่จะขึ้นไปนอนบนเสาไฟน่ะ
มึงมันใคร
ของเต็มอิ่มเลยพี่เบ เสร็จแล้วกำลังจะออกโดนสแคปยิงตาย
อีกแกมึงตลอดอ่ะ
เออ
<laughs> แม่งลูกซองบักช็อตเข้าหัว
โอ้ย จับแบงค์ใส่กระด้ง
แทบบอกเจ้าละโมบตายซะ
ยิงแล้วมันหัวเราะด้วยนะ <laughs>
<laughs>
กูโคตรชอบเลยเหี้ยเวลามันหัวเราะ
อืม พวกเราเป็นคนตีดีเลย
โคตรปั่นอ่ะ
ซึม ฟังแล้วซึมเศร้ากว่าเดิมอีกพี่
อะไร
ไม่รู้อะแค่เป็นคนไม่รู้ในพุ่มนอนพุ่มมันตายไปแล้ว แต่มีอีกศพหนึ่งนะผมไม่รู้ว่ามัน
<laughs>
ยังไง
อุ้ยสัตว์ไม่มีที่หลบ
นี่อยู่ข้างใน
ไหนไหน พูดเร็ว
ในสร้างหนึ่งในสร้างสอง
อยู่ข้างในก้างหนึ่งเนี่ยมา ตรงถังขยะกระโดดอะมันโดดดูเราอยู่เนี่ย
เดี๋ยวให้มาดูไปเลย
อยากกระโดด
อิจฉาดิสัตว์กูวิ่งเล่นกันอะ
ว้ายเขียวมาเลย
ข้างบนก้างหนึ่งตัวหนึ่ง
โอเค
โอเค
จิ๊บหน้าเขียวยังจิ๊บ
ยังไม่เขียว
อย่าเข้าพุ่มนะ
มันอยู่หลังกระสอบหลังกระสอบ
200 เมตร
อย่างนี้ขึ้นรถเมล์ยิงไม่ได้
ยังอยู่ยังอยู่ กูเคาะไป
เดี๋ยวตรงเวลคัมว่ะ
กูเคาะไปให้มันลง เราจะข้ามไหม
โออยู่ตรงรถเมล์
รอ
อยู่กลาง
แล้วพี่
อะไรพี่
โออยู่กลางสะพานแล้ว
อยู่กลางสะพานแล้ว
เออ
โอ้นี่คือถ้าเข้าพุ่มก็ติดพิษเลยเหรอ
จ่ายังอยู่ใช่ไหม
อะไรพี่
จ่ายังอยู่
โยโย่พี่อยู่รถไฟ
แกกูอยู่มึงเนี่ย บนสร้างหนึ่งไม่เห็นแล้วนะ มันลงไปแล้ว
อ่า
ตรงไหนอาจารย์
ผมยิงพุ่มกลางพี่ พุ่มกำแพงกลาง มันจะเป็นศพ ไม่เห็นมันเลยนะ มันไม่ขึ้นละ
สร้างสองมีป่ะจิ๊บเมื่อกี้ที่จิ๊บพูดอะสร้างหนึ่งหรือสร้างสอง
ข้างหนึ่งสิ
โอเค
ข้างสองจิ๊บไม่เห็นหรอก
อ่า
แต่เมื่อกี้มีกระสุนเขียวๆวิ่งเฉียวอะตอนจิ๊บวิ่งมากลางสะพานอะ
เดี๋ยวดูเวลคัมให้ โอ้หมอกว่ะ
ร่างมันไม่โผล่แล้วอ่ะ
ไม่โผล่แล้วสร้างหนึ่งอ่ะ คิดว่ามีกี่ตัว
ที่ว่าเห็นสองตัว
สองเหรอตรงไหนบ้างสร้างหนึ่ง
ข้างบนท่านนั่นแล้วก็ถังขยะกระโดดออกอะ
อ๋อโอเค
กระเป๋าใหญ่กระเป๋าโจ นั่นไหนยังอยู่แล้วนะ
ตรงไหนสร้างหนึ่งหรือทางกระโดด
ข้างบนเหรอ
ข้างบนถังขยะนะ ข้างบนที่โดดถังขยะ
ทางกูไม่เห็น
มันตัวสวาร์ปเราเมื่อกี้
อยู่บนทางหนึ่งยังอยู่พี่
บนสร้างหนึ่งยังอยู่เหรอ
ใช่ใช่เดินขึ้นเดินลงอยู่
วิ่งรอให้ไหม
มันโดนตรงไหนอยู่ไม่ต้องหรอก
ใครยิงวะ
มันเหมือนไป thermal เหมือนกันนะ บนทางหนึ่งอ่ะ
เหรอ เจอละเจอละ
มันจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่พี่
ยังอยู่ยังอยู่
ผมมองไม่เห็นว่าบางป้าย
ไปบัง
ตรง ตรงนี้เห็น
<laughs>
ถึงมาแล้ว ตายพี่ทางหนึ่งตาย
สวย ข้างบนนะ
หนึ่งข้างบนนั่นแหละ
เออเหลือทางขยะกระโดด
ถังขยะกระโดดคือตรงไหนวะพี่
ถังขยะกระโดดออกอ่ะ
ที่
อ๋อ
เราวิ่งไป
สามเหลี่ยมกระโดดออก
จิ๊บนั่งอยู่กลางสะพานน่ะ
เฮ้ยโดนยิง โดนยิง โดนยิงมาไม่รู้จักไหนไม่รู้เลยอะ
จากไหน
จ่ายยิงเลยวะ
มันยิงเหรอเนี่ย
จ่ายิง
ยิงผมยิง
มันต้องขึ้นไปเก็บศพเพื่อนมัน มาตายตรงบันไดแหละเพื่อนมันเก็บได้ มันอาจจะอยู่ตรงรถเมล์กลางสะพานนี่
โออยู่ไหน โอเคโอเคพี่วิ่งมาพี่
ใครวิ่งอ่ะ
จ้า
วิ่งมา
อ๋อ
เออ
เว จิ๊บด้วย
มี
เล็งไว้นะ
จิ๊บยิงด้วย
ตัวมีตัว
เล็งไว้นะ
ตายอีกตัวพี่
สวย
ที่เดิมเลย
โอ้พี่โอโคตรโหดเลยอะ
โหดเลยอ่ะ
เล็งผ่านเล็งผ่านอะไรวะพี่
เนี่ยผ่านล็อกนี่แหละ
เล็งไว้เล็งไว้ เล็งไว้เล็งไว้
อ๋อ
พี่มันเล็งได้ไม่กว้าง
อ่ะ
เดี๋ยวจิ๊บเล็ง
โอเค
โอ้วิ่งแล้วพี่
พี่อยู่พุ่มป้ายแล้ว
เออโอมาข้างบ้านเหมือน
โอ้โหมุมโคตรแคบเลยพี่เล็งเห็นได้ไงวะ
โอ้ มันต้องแบบเป๊ะ
ยอดเลยอะ
ๆเอาไงเราจะเข้าไหมหรือไง
เข้าเข้า
รอดูก่อนอ๋อ เน็ตเข้าไปก่อนไหม
ได้ได้เดี๋ยวพี่เน็ตเข้าไป
เน็ตพร้อมกันพี่
เข้าเข้าสแลนนะ
เออโอจะเข้าสแลนแล้วแหละพี่
หนึ่งสองสาม
ขอเคลียร์ข้างนอกก่อน
เห็นไปละ
โอเค
ไป
เดี๋ยวเน็ตอีกลูกพี่ครับ
อยู่พุ่มเขียวเฮ้ย
เอออยู่ตรงสแลนเลยพี่
เออกูอยู่กับมึงเนี่ย สองคนนั้นอยู่ไหน
อยู่พุ่มป้าย เฮ้ยห้ามเข้าพุ่ม
เออ ไม่เป็นไร
อ้าว ก็แบงค์บอกจะติดพิษ
น้ำอยู่ริมน้ำ
เกี่ยว
อ้าวเหรอ
อืม
เออ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว กลัว
มาพุ่มกลาง
เข้ารูแตกหนึ่ง
อืมอืม
ดูสร้างสองเนี่ย ไม่เห็นนะ
เล็งดูตรงบันไดอยู่ไม่เห็นเลย คือว่ามันมีตัวเดียววะ
เดี๋ยวพี่เนตไปตรงทางโดดลูก
โอเคพี่ อืมตรงนี้ต้องไหนต่อได้วะ
เนตไปบนตั้งหนึ่ง เนี่ยวิ่งวิ่งกระจายกระจายไป
สอง
วิ่งไปสามทางโดดสองตัว
ไป
ไป
เข้าใต้สร้างหนึ่งสองตัวบาโอกับพี่เข้าใต้สร้างหนึ่ง
โอเคพี่
จิ๊บวิ่งเลยไปนู่น
จาก
มีใต้ทั้งมี ใต้ทั้งหนึ่งมีใต้ทั้งหนึ่งพี่
อ๋อฮะ
พี่ออกขวาพี่ออกขวา
โอเคพี่โอเล็กซ้ายอยู่
มันเจ็บมันเจ็บ
มันขึ้นเหรอ
มันขึ้นข้างบนมันขึ้น
สองตัวพี่สองตัวสองตัว เจ็บหนักเลยโอเจ็บหนัก
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึง
อ๋อฮะ
โอเล่นไม่ได้โอเล่นไม่ได้โอตาย
มันอยู่ไหนแล้ววะ
อืมอืม
ตายมันตายมันตาย
สวยสวยสวย
โอ
จ่าอยู่ไหนเนี่ย
้ยวิ่งไปช่วยพี่โอไม่ทันติดหิน
อยู่พัด อยู่แสบผ้าใบ
อืมยิงตายไปสองตัว
วิ่งไปตรงทางโดดนะ เคลียร์สามเหลี่ยม